สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คิมก็มาทักทายทุกคนนะคะ คิมจะไปทำงานค่ะทุกคน เอ่อ ไปสักสองสามที่นะคะ เอาสัญญาเช่าไปให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าเขาหมดสัญญาแล้วก็ต้องต่อสัญญาค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ที่คิม หลังจากทำงานเสร็จก็จะไปตลาดนัดวัดไทยค่ะ ซึ่งเปิดเป็นครั้งที่สองนะคะ เดือนหนึ่งเขาจะเปิดสองครั้งนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวให้ทุกคนชมบรรยากาศข้างทางไปนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศอุ่นๆขึ้นนิดนึงค่ะทุกคน แต่ว่าตกเย็นก็ยังหนาวอยู่ค่ะ
ทุกคน ต้นไม้ใหญ่ ๆ แบบนี้แสดงว่าเมืองนี้เป็นเมืองเก่ามาก มากถึงมากที่สุดเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ป๊าดต้นไม้ แถวบริเวณนี้นะนะคะ ทุกคนใกล้ถึงวัดไทยละ ตรงเนี้ยคนเอเชียจะอยู่เยอะมากค่ะทุกคน ตรงไหนที่มีคนเอเชียเยอะๆอ่ะมันจะมีวัด แล้วก็มีร้านค้าที่เป็นของคนเอเชียนะคะ ทุกคน อย่างหลังจากที่เอ่อคิมไปตลาดนัดแล้วนะคะ ก็จะเลยไปร้านเอเชียก็จะอยู่ในละแวกนี้ค่ะ เพราะว่าคนเอเชียอยู่เยอะมาก นี่ถึงตลาดนัดแล้วทุกคน อันนี้คือที่จอดรถนะคะ โอ้โอ้โยคนเดินอยู่นู่นนู่นนะคนทุกคนจะถึงวัดไทยแล้วนะคะ ต้องปีนจอดรถบนถนนนะทุกคน คนเยอะมาก ดูดิ อันเนี้ยเปิดตลาดนัดเป็นอาทิตย์ที่สองนะคะ เพราะว่า อาทิตย์แรกอะมาไม่ทันค่ะ วันที่สี่เดือนพฤษภามั้ง มันจะไม่ได้มีทุกอาทิตย์นะคะ ตลาดนัด คนเขามาตลาดนัด ที่วัดไทยกันเยอะนะทุกคน ดูดิ เนี่ย เนี่ยทุกคน คนถึงวัดไทยแล้วนะคะ คนอย่างเยอะ คนเยอะมาก เยอะแบบว่า เยอะที่สุด มันเยอะจริงๆนะทุกคน อันนี้คืออาหารนะคะ
เอ้ย twenty dollars sorry.
คนเขาจะเยอะไปไหนอะทุกคน คนเยอะมาก คนเยอะมากทุกคน เยอะมากๆ แล้วอาหารก็ขายดีมากค่ะ มันเป็นอะไรที่ตะลึงตึงๆมากเลย คนจะเยอะไปไหนเนี่ย มาตรงนี้ก็คือเป็นที่นั่งกินนะคะ คิมคงไม่ได้นั่งกินหรอกเพราะว่ามันไม่มีเก้าอี้ไม่พอแล้ว เดี๋ยวคิมจะหาซื้อของนะคะทุกคน ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูเนาะ นี่คือตลาดนัดวัดไทยนะคะ ครั้งที่สองอาทิตย์ที่สองที่เปิดนะคะ ทุกคนคะ คนมันเยอะเกินไปอ่ะ แล้วคิมไม่ได้อาหารที่คิมต้องการเลยค่ะทุกคน โอ๊ยตายแล้ว ตายแล้วทุกคนน้ำพริกตาแดงที่คิมชอบกินก็ไม่มีแล้วอ่ะ ถ้าถ้ามาช้านี่คืออาหารหมดเลยนะคะ แต่สปริงโรลพวกปอเปี๊ยะนี่เยอะมาก ทุกคน คิมต้องไปหาอะไรดีเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะมะม่วง อ๋อเนื้อเหรออุ้ยมีแกงขี้เหล็กด้วยทุกคน อันนี้มุมขายเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าลายชุดไทยลายไทย อุ้ยตรงโน้นก็มีคนขายผักด้วยทุกคน เดี๋ยว เราต้องอุ๊ยขายต้นพริกด้วย มีขายต้นพริก เออ อืมขายแกงขี้เหล็กด้วย ตลาดนัดแล้วพวกเราก็มาแวะทานอาหารที่ซื้อจากตลาดนัดนะคะ ทุกคนมานั่งทานในสวนสาธารณะค่ะ ซึ่งในสวนสาธารณะเขาก็จะมีอะไรให้เด็กๆ พ่อแม่ผู้ปกครองพากันมานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ซึ่งมันไม่ได้ไกลจากถนนเลยค่ะ อยู่ติดถนนเลย นี่ให้ทุกคนดู นี่ค่ะ เพื่อนไปแล้ว
ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปค่ะ